ผมขอติดตามแป๊บเดียวครับ
ไม่ให้
คุณปิ่น
ทำไม
ปิ่นปิ่นมาตบพี่ทำไมเนี่ย
พี่ก็รู้ว่าปิ่นพูดถึงเรื่องอะไร
ปิ่นแต่ก่อนที่ปิ่นจะกล่าวหาพี่ ปิ่นต้องมีหลักฐาน แล้วก็ต้องมีพยานด้วยนะ
อย่าคิดว่าจะใช้วิธีชั่วๆได้คนเดียวนะพี่จิตรถ้าสุดท้ายกฎหมายมันทำอะไรพี่ไม่ได้เนี่ย ผมเนี่ยแหละที่จะเป็นคนทวงความยุติธรรมให้ทุกคนที่ต้องตายเพราะพี่
โอเค งั้นก็รีบๆหน่อยละกันนะก่อนที่จะมีใครเป็นอะไรไปอีก ดูแลตัวเองด้วยนะปิ่น พี่เป็นห่วง
เลว
นี่นายไม่ต้องไปกวนป้าวีนามานอนกับฉันหรอกฉันดูแลตัวเองได้จริงๆ
ผมรู้ครับว่าคุณเก่งแต่ว่าพี่จีพูดขนาดนั้นเนี่ยผมไม่ยอมให้คุณเสี่ยงหรอก ผมขอโทรศัพท์คุณหน่อยได้ไหม
อยู่ข้างหัวเตียงไง
งั้นเดี๋ยวผมขอบีบนะ
ฮะ ทำอะไรเนี่ย
ผมขอรหัสหน่อย ผมจะติดตั้งแอปในโทรศัพท์จะได้รู้ว่าคุณอยู่ไหนถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆเนี่ยผมจะได้ตามคุณทัน
นี่นายเวอร์ปะเนี่ยนี่บ้านฉันถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยฉันโทรหานายก็ได้ปะ เอามานี่
ผมขอติดตั้งแป๊บเดียวครับ
ไม่ให้
คุณปิ่น
ทำไม
วายุ นี่แกทำอะไรคุณปิ่นเนี่ยฮะนี่ออกมานี่เลยทำแบบนี้ได้ยังไง
เดี๋ยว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 
ป้าวีนาคะ
เดี๋ยว
คุณปิ่นคะป้าขอโทษจริงๆเลยนะคะป้าขอโทษนะคะ
แม่ครับแม่คือมันมันไม่มีอะไรเลยครับพอดีว่ามันเป็นอุบัติเหตุครับ
อุบัติเหตุอะไร
ผมแย่งโทรศัพท์กันเฉยๆครับแล้วก็ส่วนที่นอนแม่ผมวางไว้ให้ข้างหน้าแล้วนะครับ
แม่เห็นแล้วเดี๋ยวออกไปคุยกันข้างนอกต่อเลยคุณปิ่นคะป้าขอโทษจริงๆเลยนะคะป้าป้าเตรียมตัวมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะนอนเฝ้าคุณปิ่นอยู่ข้างหน้าห้องเนี่ยนะคะ ป้าขอโทษนะคะคุณปิ่น ไปออกไปข้างนอก ไปคุยกับแม่ แกทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย